คือเราจะปรับเวลาไว้ที่เริ่มต้นนะ เป็น 400 แล้วกัน challenge เลย ก็คือเราจะไม่เพิ่มเวลานะ เราจะแบบค้างอยู่ตรงนี้แหละ 400 วิ วุบเอ้ยเอ้ย ทันไหมเนี่ย มาด่านแรกก็ง่ายๆ อันนี้ beginner race นะ อันนี้เอาจริงอะ โอ้ เมาส์เริ่มกวนละเมาส์ มันใช้คีย์บอร์ดด้วยแล้วกัน ใช้คีย์บอร์ดควบคู่ ปึ๊บ ด่านนี้คือใช้เวลาต่ำสุดเท่าไหร่วะ30 วิไหม หรือ25แหละ หรืออาจจะตายก่อนเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ยอุ้ย เอ้า มันมาจากไหนวะ เราจะไม่ restart นะ หรือเปล่า พูดไปแล้ว นะ พยายามจะไม่ restart เลย แปลว่า วิงเวียนอะไรเงี้ยศีรษะ เวียนหัว นะ เอ้ย ปึ๊บ ด่านก็จะประมาณนั้นโอ้โห โอ้ย หมดเวลาไปแล้วประมาณ60 วินะ1 นาที อันนี้มันคืออะไรวะ tar คืออะไร ของหนืดสีดำน้ำมันเครื่อง หรือว่าแบบน้ำอ๋อยางมะตอยหรือเปล่า โอ้ อุ๊ย ยางมะตอยสีดำใช่ไหม